รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา สายงานการสอน รอบการประเมินครั้งที่ หนึ่ง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข้าพเจ้า นางสาวนภิสา หะยีวาจิ ครู สกร.อำเภอเจาะไอร้อง
Okay, class, how are you today? Okay, very good. And okay, today, thank you very much. Take a seat. Okay, sit down, please. เราไม่ได้กินเลยค่ะ Okay, class, class ใช่ไหมคะ เราเรียนกันเรื่องอะไรคะ เราเรียนกันมาแล้ว Oh, very good. ปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ What does it mean place? ไหนให้ตอบ ว้าวดีค่ะ เอามาทบทวนนะคะ The last class we have to study about places นะคะ คือมีอะไรบ้างสถานที่มีอะไรเราก็เรียนกัน One time, one time, one time, two time, zero time, zero. อ่า hospital. What does it mean, hospital? แปลว่า อ่าโรงพยาบาลเนาะต่อไป อันนี้นะคะ โอเค very good. สัปดาห์นี้นะคะ This class นะคะ I'm going to teach you about giving or asking and giving direction. Okay, everyone, repeat after me นะคะ Hello, student. Everyone, repeat after me. อ่านตามครูค่ะลูก Okay, asking and giving direction. Read together. โอ๊ยทำไมเขาสอนจังเลยลูกหายเหนื่อยกันแล้วจริงๆใช่ไหมคะ อ่าโอเค อ่านตามครูหน่อยค่ะ Asking and giving direction.
อ่าโอเค แปลว่าการถามแล้วก็การบอกทางนะคะ อยากจะให้พวกเราทำ test กันก่อน ให้ทุกคนนะคะสแกน คิว อาร์ code ตรงนี้ค่ะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมานะคะต่อ Wi-Fi ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็สแกนค่ะ แล้วก็สามารถทำได้เลยนะคะโอเค ได้ไหมคะเห็นไหมลูกเห็นไหมเดี๋ยวต้องซูมนะอ่าซูมเนาะเป็นได้นะคะซึ่ง vocabulary นะคะ vocabulary คือคำศัพท์นะคะ ที่ครูจะสอนนะคะพวกเราในวันนี้ก็คือคำแรกนะคะ The first vocabulary is go straight. อ่าโอเค Everyone repeat after me. Go straight. Go straight. One more time. Go straight. Okay, spell it together. D O S T R A I G H T. Go straight. What does it mean? ไปตรงหรือไปข้าง Very good. Okay, next. Turn left. Volunteer นะคะก็คืออาสาสมัครซ้อมก่อนนะคะ เดี๋ยวออกมานะคะว่าการถามตอบเนี่ยเป็นยังไง โอเคขอสามคำค่ะ Raise your hand, please. อ่าโอเคค่ะ ออกมาเลยค่ะลูก Please welcome เชิญค่ะเชิญค่ะอยู่ไหนลูกอ่าอยู่ตรงนี้โอเค ทุกคนเห็นห้องเข้าไหมคะเห็นแล้วใช่ไหมคะ โอเคอ่ะ Listen carefully. Is on the corner. โอเคปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะค่ะลูก Thank you very much. โอเค พอได้ไหมคะลูก โอเค เดี๋ยวครูจะให้ ทุกคนนะคะจับคู่ role play กันนะคะที่เราจะแซงจากที่เราได้ฝึกสนทนา practice เกี่ยวกับ conversation เราจะแบ่งกลุ่มนะคะ In group นะคะคือสามกลุ่ม The number one two three one two three one two three โอเคอ่าเริ่มจาก one group two and group three.
Don't let me down, down, down. Don't let me down, take my hand, darling. I hope that you'll be here when I need you the most. So don't let me, don't let me, don't let me down. Don't, don't let me down, don't let me down. Me down, down, down.
เป็น
I say your name, but you're not around. I need you, I need you, I need you right now. Yeah, I need you right now. So don't let me, don't let me, don't let me down. I think I'm losing my mind now. It's in my head.
บ้านนะเป็นใบงานให้ลูกกลับไปทำที่บ้านนะคะ See you next class. Okay.
ประเด็นท้าทาย เรื่อง การพัฒนาการจัดการเรียนรู้วิชาภาษาอังกฤษ โดยใช้สื่อแบบฝึกทักษะ การอ่าน การเขียน สภาพปัญหาการจัดการเรียนรู้และคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียน จากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนวิชาภาษาอังกฤษ ต้องปรับปรุงในเรื่องของการอ่านภาษาอังกฤษและการเขียนสะกดคำ ซึ่งผู้เรียนส่วนใหญ่ขาดความรู้ความเข้าใจในเรื่อง การอ่านจับใจความสำคัญและผู้เรียนอ่านหนังสือไม่ออก ขาดความกระตือรือร้นในการเรียน และมีความเข้าใจในเนื้อหาค่อนข้างน้อย จากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบบรรยาย ดังนั้นครูผู้สอนจึงจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางานประเด็นท้าทาย โดยการสอนเพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาภาษาอังกฤษเรื่อง การพัฒนาการจัดการเรียนรู้วิชาภาษาอังกฤษ โดยใช้สื่อแบบฝึกทักษะการอ่าน การเขียน วิธีการดำเนินการให้บรรลุผลศึกษาวิเคราะห์ มาตรฐานการเรียนรู้โครงสร้างสาระความรู้พื้นฐานให้เข้าใจหัวข้อ สาระสำคัญ ขอบข่ายเนื้อหาวิชาเพื่อออกแบบหน่วยการเรียนรู้แบบ Active Learning ศึกษาการจัดการเรียนรู้ โดยการประยุกต์ใช้สื่อการเรียนการสอนอินโฟกราฟิก เรื่องการอ่านภาษาอังกฤษเพื่อความเข้าใจ ออกแบบและประยุกต์ใช้สื่อการเรียนการสอนเรื่อง การอ่านภาษาอังกฤษเพื่อความเข้าใจ ประยุกต์ใช้สื่อการเรียนการสอน วิชาภาษาอังกฤษ เรื่อง การอ่านภาษาอังกฤษเพื่อความเข้าใจ เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามที่ได้วางไว้ นำสื่อการเรียนการสอนวิชาภาษาอังกฤษไปประยุกต์ใช้และนำผลที่ได้มาปรับปรุง พัฒนาสื่อการเรียนการสอนให้มีความน่าสนใจ เข้าใจง่าย และผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง นำผลสะท้อนในการใช้หนึ่งสื่อการเรียนการสอนมาพัฒนา จากนั้นนำคะแนนที่ผู้เรียนได้จากการทำแบบทดสอบหลังเรียน มาบันทึกข้อมูลคะแนนในระบบสารสนเทศผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เพื่อประเมินการเรียนรู้ นำข้อมูลที่ได้มาพัฒนาผลการเรียนรู้ให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ ผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนที่คาดหวัง เชิงปริมาณ ข้อที่หนึ่ง ร้อยละเจ็ดสิบของผู้เรียนที่เรียนรู้ วิชาภาษาอังกฤษโดยประยุกต์ใช้ชุดแบบฝึกหัดมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้สูงขึ้น ข้อที่สอง ร้อยละเจ็ดสิบของผู้เรียนที่เรียนรู้สามารถพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของตนเองให้เพิ่มขึ้น โดยประยุกต์ใช้สื่อการเรียนการสอน ข้อที่สาม ผู้เรียนที่เรียนรู้ วิชาภาษาอังกฤษโดยประยุกต์ใช้ชุดแบบฝึกหัด มีความพึงพอใจภาพรวมระดับมากขึ้นไป เชิงคุณภาพ ผู้เรียนมีทักษะการเรียนรู้ ทักษะการคิด และสามารถเรียนรู้ได้อย่างมีคุณภาพ สามารถนำความรู้มาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้